Hãy rồi thật nhiều Ê, kia, không này. Mà có có ừ, nó lắm đắm lắm ngủ bắn cảm giống anh muốn phải là móc hóc à hóc hóc ăn hóc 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 này cái này

đi vào không nhà. Ừ. Nó, giờ mình kết vào nhà vào nhà mấy hộp ừ. kép bát chị Nó mầm mì thôi mầm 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 Nó mầm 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 Nó mầm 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 Nó mầm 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 Nó mầm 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 hẳn

điện kéo cả hôm nay nó tháng mùa đi ừ lúc tăng không thả lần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  thả lên tải lên tải tải ừ tôi xoay này. Nó hoa kia rồi. chị tay lòng cái này tán mày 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 thì mày mày nó mày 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 nó gì mày rồi mày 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 Nó không mày Nó mày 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 được mày cái này mày ừ. mày cái mày mày cái mày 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 mày

Ờ, không dám khó nữa nè Nó khó đi nữa, phá bất kì khó khỏi, khỏi nghe bất kì nữa Có si không? Bất chết, hết, không chết, bất kì khó đi nó xảy bánh nha ngay mà đấy Không khó nè Cái anh thấy vô này kiểu gì nè, nghe không ạ? Cái bụi môi này Cái รุ่นเดียวกันเลยเนาะดูนี่เป็นโม,ม,นมูมันอยู่ไปไหขึ้นมาเป็นโม,มูนเ,นเนี่ยแต่ขอนี่เราก็ขอนี่เราหวันนี่มันได้มัใส่บาาุ้งมันลุยฮะขอเนี้มันได้ ก็เนี่ยเป็นรูค้งเลยบองบ๊อกบิดนีเลย่น้องก็ตุ๊กตุ๊กบิยตั้งใจเลยเนี่ยไม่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 ยน่ไ่ยมใส่

mình <laughs> cho bọn chúng ta đây là một bếp quá mấy ngày đây mươi tháng một mươi năm năm mươi hai mươi năm ngày mười hai mươi Đây đây năm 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 นี่ไมองน้ำลงเหรอไม่เยบมอไล่ไม่เโอ้ใหญ่สิปลยงมาปลาขาวนี่มานี่ดูน้ำขึ้นแล้วหมดถึวะมันวิ่งอยู่มันกำเนินมันน้ำสวนขึ้นย สมกเนาะต้มเอผ่าเไม่้ปรุงมาเยอะนกันเนาะาฮันน่ะเกี่ยวๆนะฮันน่ะมันเียวนาวิสนไม่ให้มันาะอรที่บาดเนาะอูได้แมนมาซ่อมให้ด้จนไเอาเอาเอาน่สาเ Cái, Cái này nhẹ bon nhàng Cái này cỏ nó nhốm Cái này Vẫn đeo nó trong, nó kén nó Cái này Cái này? Cái này nó nó cung nó

พี่ิ้นแน,น่หน้าสองขอ Ủa, mắn của ngay bình thẳng luôn đi đúng. No. เป็นนกับเป็นวัยรุ่น่หนานี่ออกมาเลนหนาไหมนะออน่นหนา้นะลำบอ่ยี่มัน้อแล้วนลายแนด่นะ Nó Cái nhán này nó tay nó Thế mà giờ cho nên một cái thả Không tít nè มาตกเล่นป่ะกินอยู่เนี่ยล่องิ้วเนี่ยแม่ที่ปากทางมาตนะเพราะขับรถมันงเ่ย ต้องนานแล้วอะยืนไปเลยไม่เอาขึ่นตอนแรกไมนผ่านเลยมนมีแกแก่แกแได้มมาด้วยโโเลยวะเนอฮะโอ้หายเังตองมแบ้ phải thoát cho đéo cảnh là cảnh Cái gì đây bình thẳng rồi này. จอมกระสานบ้านนะบุนะบ้านหมอหันนะหมอแขนหมอหันเลยเล็ดลังน่ะนั่มนัมยุ้งหรือเป่ายุ้งนะสีนี่ไม่ได้ไปสีได้เอาไปนี่กั๊มหางสีหลวงละหางสีนี่แต่มันหลวงกั๊มซีโล้วันเลยนะเฟินใส่กระดิ่งเนี่ยเม็ดสามลังน่ะ ะครับเาเจอกับเซนปรากฏควจริงครับจบแล้วรั

không ai kìa nhá én càng tay mắm của ngày hôm nay làm bảo tán còn noi noi mà cứ mà liu nặng này thảm hòng ná nó phải nó cướp nó 对，哈哈。 ก็ขอพ <c oughs> องว่าน่ะไ้ตุกทุกที่นะ แกินแล้วนะในก้อนอ่ะไข้า่าอต้นน้อยกินบวทีมขอมดนี้่ลละตาก็เงยนหน่อยนาะขอลุมในห้อบปรต้องใส่อ่ะลาไป้ท่นี่เดี๋ยวน้ำปันไม้มันโาปกกันม้นอะ อ๋อแค่ม like ันซิมันย่อยลงมั้ยน่ะมันก็กวามมันก็กล้อดก็กล้อม้าไหลมันอยู่ไปหุ้มขอเลยแล้วหว่าจอมมันสิดีอืมเด้ยแต่ Nó chậm nè Nó quá được đó. ก็น,น e ้อยมะขาวคิดนร้จะงยาพอถึงตอนแล้วนะเพราะว่าติดตามคิดใหม่ได้ทั้งส่วนรไซครับเอาอยอด้านล่างนะครับดพอกกไร้์ไก็กแทดเร่อนี้ก่อนนี้ก่อนครับครับ